วันนี้นะครับมีการแชร์เป็นจำนวนมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของรายชื่อของที่ปรึกษากรรมาธิการสมรสเท่าเทียม ทีนี้เนี่ยก็จะมีรายชื่อบุคคลที่เป็นเซเลบริตี้เป็นคนดังเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณมดดำคุณวูดดี้นะครับคุณแตงป้าตือ แต่รายชื่อหนึ่งนะครับที่เราไปเจอใน X นะขอบคุณคุณซึนซึนนะก็คือรายชื่อของ number ที่เจ็ดแล้วก็ number ที่แปดนะครับนั่นก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์มาศแล้วก็ดรพีรยุทธ์นะครับ ทั้งสองท่านนี้มีความประทับใจสำหรับเราส่วนหนึ่งเลยคือเราจะเห็นเป็นไวรัลใน TikTok ที่คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยไปอวยพรในงานมงคลสมรสของทั้งสองท่านนี้แหละอ่าและทั้งสองท่านเนี้ยก็ได้เป็นที่ปรึกษาในคณะกรรมาธิการยังไงเนี่ยผมขอให้กำลังใจนะครับคณะกรรมาธิการทุกท่านเลยนะจากทุกพรรคให้ทำงานด้วยความเต็มที่อ่ะอยากให้เรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยเข้าวาระสอง สามเนอะจะได้มีการบังคับใช้แต่แน่นอนครับเราก็อยากให้ถูกบังคับใช้ได้เร็วที่สุดเนอะอย่างคุณวูดดี้เนี่ยเคยบอกไว้อยู่ว่าน่าจะเสร็จแบบเร็วๆแบบไม่กี่เดือนนะเออแต่ก็อยากให้เร็วที่สุดอะเพราะว่าอยากได้ใช้เนอะแล้วเราจะได้ไปทันในการโปรโมทไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมด้านเศรษฐกิจสีรุ้งเนาะที่เราเรียกกันอย่างนั้นนะไม่ว่าจะเป็น lgbt Wedding นะครับหรือแม้กระทั่งทริปต่างๆสถานที่ที่เป็น lgbt friendly ก็น่าจะสร้างรายได้นะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยจริงๆมีหลายที่ที่เหมาะที่จะแต่งงานแล้วก็มีความสวยงามสถานที่ต่างๆเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นสวรรค์เลยของ lgbt มากันเยอะไว้ปาร์ตี้มากันฉ่ำจ้ะแม่อ่ะทั้งสองท่านนี้เนาะก็เป็นคู่ที่นายกเศรษฐาเคยไปอวยพรในงานมงคลสมรสจะเป็นไวรัลนี่ได้มาเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการเลยจ้า